บุญมันเกิดที่ไหนล่ะ ก็พระพุทธเจ้าตรัสว่างั้น เจตนาหังภิกขเวใช่ไหมล่ะบุญยังวัฏามิ เราตั้งใจใจเราตั้งใจดีบุญก็เกิดแล้ว ส่วนอื่นนะเป็นเรื่องของสมมุติเขา สมมุติเนี่ยก็เป็นไปเพื่อเราละสมมุติหมายความว่าถ้าเรา มีสตังค์และเราจะบอกโอ้ใจฉันเป็นใหญ่ เราไม่ต้องใช้เงินก็ได้เราใช้ใจทำบุญก็ได้สำเร็จด้วยใจว่างั้นนะ เขาก็เรียกว่าฉลาดน้อยไปหน่อย ได้แต่บุญ แต่มันไม่ได้เรื่องของความดีอื่นๆเช่นเรื่องการปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นมันไม่เกิดมรรคเกิดผล เพราะว่าเธอยังไม่ไปตั้งใจที่จะไปทำจริงจังเลย อย่างเรามีเงินก็จริงเราบอกเงินก้อนนี้ฉันจบเสร็จเรียบร้อยบุญสำเร็จแล้ว ฉันไว้ตรงนี้แหละ พระองค์ไหนเอาไปก็เอาไปเหอะ ฉันทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไอ้บุญมันก็ได้บุญถึงเวลาอานิสงส์เธอก็บอกเอาฉันวางเงินไว้ตรงนี้แหละ คุณอยากได้คุณเอาไปนะ มันไม่ชุ่มชื่นใจถูกไหมล่ะ แต่ถ้าคนอื่นเขาตั้งใจเดินทางมาแต่ไกลเลย เดินทางมาหาเราตั้งใจมากนะตั้งใจเอาเงินมาให้เราโดยตรงเลยนะ เธอจะชื่นใจไหมล่ะ ชื่นใจเขาก็ต้องเดินทางมาด้วยความลำบากแล้วก็ไม่ใช่ของง่ายว่าจะรอดชีวิตมาถึงเราได้ เขาต้องใช้กำลังใจเยอะกว่าไหมล่ะ เยอะในเรื่องของกำลังใจที่คนเขาตั้งใจให้เนี่ย มันสำคัญกว่ามรรคผล แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยอาศัยกำลังใจเลยเนี่ยเอาเงินฝากเข้าไปก็ดีเอาเงินไปกองไว้เฉยๆก็ตามทีจริงบุญมันสำเร็จ ไม่ใช่ไม่สำเร็จนะ มันก็สำเร็จเป็นบุญ เป็นความดีอานิสงส์ก็ได้ตามที่เธอทำนั่นแหละ แต่มรรคผลไม่เกิด ให้เกิด เพราะเวลาทำความดีมันจะต้องมีคนชอบใจเราบ้างไม่ชอบใจบ้าง บางครั้งเราทำได้สะดวกบางครั้งทำไม่สะดวกบ้างมันมีเรื่องอุปสรรคมีใช่ไหมล่ะ และเราจะทำบุญเราก็ต้องเลือก ว่าเงินของเราจะตกต้องที่ไหนมันจะเกิดประโยชน์เราก็ต้องเลือกเหมือนกันบาทสตังค์ไม่ใช่ของเนรมิตมาได้นี่ มันน้ำพักน้ำแรงทั้งนั้นแหละ เราเอาไปจ่ายอย่างอื่นนะมันเป็นของไม่ยากแต่เราจะทำบุญสักทีเนี่ยหมายความว่าเราให้เป็นทาน ถูกไหมล่ะ มันเป็นทานที่เราให้โดยไม่ได้หวังอะไรตอบแทนกลับมาอย่างเธอเอาเงินไปซื้อของให้กับคนที่เธอรัก เธอไปซื้อของให้กับคนที่เป็นเจ้านายเธอเธอยังหวังผลตอบแทนว่าเขาคงเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ให้ใช่ไหมให้คนที่เธอรักเขาคงจะรักเธอมากกว่านี้ให้หวังผลใช่ไหมล่ะ แต่มันไม่ได้อานิสงส์ อันเป็นผลที่ทำให้เราพ้นทุกข์อ่ะ เราก็ยังทุกข์เหมือนเดิม แต่เวลาเราเอาเงินของเราเนี่ยมันจะน้อยกว่าที่เราไปซื้อของให้กับคนที่เรารักแล้วว่าเอาของไปให้เจ้านาย เงินส่วนนี้มันแค่5 บาท10 บาทแต่เราไม่ได้หวังอะไรกลับมานะ ประโยชน์มันไปตกต้องในพระศาสนาไม่ได้เจาะจงกับ สงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งนี่อย่างเช่นเอาไปสร้างในพระเป็นพระอุโบสถบ้าง เป็นโบสถ์วิหารการเปรียญอย่างนี้เป็นต้นนะเป็นค่าอาหารสงฆ์ฉันกันได้ทั้งวัด หรือเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับสงฆ์ทั้งหลายเป็นสังฆะอย่างนี้เป็นต้น บุญเหล่านี้สลึงเดียวก็มีอานิสงส์สูง อานิสงส์มากกว่าเธอเอาเงินร้อยล้านพันล้านไปให้กับคนอื่น ที่เขาไม่มีศีล นี่ยังน้อยนะ ถ้าเป็นสมัยพุทธกาลที่พระองค์ทรงเมตตาเล่าเป็นพระสูตรก็มีหลายหลายเรื่องไป ที่คนทำบุญเนี่ยแล้วมีบุญน้อยที่สุดอ่ะ ท่าน อังกุละเทพบุตรอย่างเงี้ย ท่านอังกุละเทพบุตรสมัยท่านเป็นมนุษย์เนี่ย ว่างเขตพระศาสนาคือไม่มีเนื้อนาบุญ ทำทานนะอย่างพวกเธอมีสักร้อยล้านพันล้านไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรใช่ไหมล่ะ ทำทานเลย100 โยชน์ถ้าสมัยนี้เอา1 กิโลตั้งโรงทานโรงหนึ่ง1 กิโลตั้งโรงทานโรงหนึ่ง100 กิโลก็ตั้ง100 โรงว่างั้นเถอะ ทุกโรงทานมีทั้งอาหารเสื้อผ้าอาภรณ์มีที่ของใช้ที่คนเขาจำเป็นต้องเอาไปใช้เธอไปวางไปแจกจ่ายเขาทุกวันนะ ใครก็ได้ เดือดร้อนก็ได้แกล้งเดือดร้อนก็ได้ ก็มาเอาไปก็ไม่ว่าฉันมีเงินแจก ฉันก็แจกเป็นทานตลอด กี่วันกี่เดือนกี่ปีเป็นปีปีเป็น10 ปี100 ปีเป็นพันปีเป็นหมื่นปี ท่านให้ทาน ทานอย่างนี้นะ ให้ทานกับคนที่ทุศีลเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นปี ตายจากความเป็นคนไปเนี่ยเป็นเทวดา แต่เวลาไปเข้าเฝ้าที่ดาวดึงส์พระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรด เนี่ย ท่านค่อยๆถอยห่างออกไปพอเทวดาองค์อื่นมานะถอยไปเรื่อยถอยห่างไปเรื่อยบุญน้อยนี่ ถอยไปถอยไปไปอยู่หลังสุดเลยอ่ะ กับอีกองค์หนึ่งท่านทำทานครั้งเดียวในชีวิต ถวายทานกับพระอรหันต์ แล้วก็ทำเป็นสังฆะด้วยเพราะว่าท่านบิณฑบาตมาเป็นหมู่เป็นสงฆ์ ครั้งเดียวในชีวิตนะนั่นจนด้วยนะไม่ใช่รวย อาหารที่ถวายสงฆ์ก็อาหารที่เธอทานนั่นแหละ ก็เอาถวายพระ ก็อานิสงส์แค่นั้นว่าถ้าเธอเลี้ยงดูมารดาท่านนั้นสมัยนั้นนะเลี้ยงดูมารดาด้วยความกตัญญู อาหารการบริโภคก็จัดสรรให้มารดาเป็นผู้ได้ทานก่อน พอเห็นพระมาท่านก็เลยขอเอาอาหารส่วนที่จะแบ่งให้มารดาเนี่ยไปถวายสงฆ์ แล้วก็ตั้งความปรารถนา แค่นี้นะตายจากความเป็นมนุษย์นะไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกเนี่ยพอพระเจ้าเสด็จมาปั๊บท่านอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น ท่านอังคุละถอยห่างไปนู่นเลย ก็ไม่ได้ว่ามันไม่เป็นบุญก็เป็นบุญ เห็นไหมล่ะทำทานไม่ได้ทำกับเนื้อนาบุญมันก็เป็นบุญ ทำโดยไม่ไปเองมันก็เป็นบุญ เหมือนอย่างเขาเรียอะไร เขาบอกบุญเรามา เราก็อดรำคาญคนเรียอะไรไม่ได้ก็เลยสักแต่ว่าทำแบบ เขาเรียกว่าไม่เต็มใจ ทำไปอย่างนั้นน่ะแต่มันก็เป็นบุญ เวลาเกิดชาติหน้าก็เป็นเศรษฐีได้ แต่เป็นเศรษฐีที่ไม่คิดจะทำความดีต่อเลย อานิสงส์นะ อานิสงส์ให้เป็นเศรษฐีได้เหมือนกัน แต่จิตใจก็ยังต้องทนทุกข์ กับการที่เกิดมาไม่รู้จักจบเพราะว่าไม่มีหนทางที่ทำให้ตัวเองพ้นทุกข์ได้เลย เช่นไม่พอใจในการให้ทานเลยเป็นต้น เห็นไหมล่ะ นะถ้าเราแยกแยะว่าอานิสงส์คุณได้ไหมคุณได้เป็นบุญไหมเป็นบุญไม่เกี่ยวไม่เถียงเลยนะ เพราะว่าตั้งใจดีทำยังไงก็ได้อันนั้นไม่มีใครก็ห้ามหรอก แต่มันจะไปเปรียบกับคนที่เขาตั้งใจทำแล้วก็อย่างพวกเธอมากันเนี่ย จะต้องทิ้งงานทิ้งเรื่องทิ้งอะไรตั้งเยอะแยะแล้วก็ตั้งใจมาจะหล่อพระเขาเอาเงินมาร่วมเขาทำบุญกับเขาหล่อพระสักองค์นะไว้ในพระศาสนาอย่างนี้ เราหล่อเองคนเดียวมันใช้ทุนมาก ใช่ไหมล่ะอย่างนี้เขาหล่อกันเนี่ย800,000เนี่ย องค์หล่อพระเนี่ยนะ800,000มันใช้ทุนเยอะ กำลังของเราทุกคนเนี่ยเราคงจะเอาคนเดียวไม่ไหว จริงไหมล่ะ พอเราร่วมใจกันทำคนละ5 บาท 10 บาท5 บาท 10 บาทอ้าวมันพอเป็นองค์พระได้ แถมเรายังได้ทำด้วยความชุ่มชื่นใจเพราะว่าเรามีเมตตาด้วย เรามีกรุณาด้วย คือคนอื่นที่เขามีความทุกข์เขาได้มีโอกาสได้ทำบุญครั้งหนึ่งในชีวิตก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ของเขา ถ้าว่าเราเปิดโอกาสให้เขามีกำลังบุญใหญ่ใช่ไหมตายก็ไปสวรรค์ยังเลวไปสวรรค์แน่ แล้วคนหล่อพระเนี่ยนะ โดยเฉพาะกำลังพระหล่อพระสี่ศอกเวลาเป็นเทวดานางฟ้าจะมีรัศมีกายสว่างไสวมากเป็นพิเศษ ก็เรียกว่าเทวดาสว่างเลยว่างั้นเถอะ ไปไหนไม่มืด นี่ไงใจ สว่างจนมองตัวเองไม่เห็นเนี่ย สว่างจัดว่างั้น แสงกลบหมด นี่เวลาเราทำบุญแล้วบอกชักชวนคนอื่นก็ทำบุญเราก็เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ มีคนช่วยเหลือเราเยอะ แทนที่เราจะมานั่งรอว่าเมื่อไหร่เราจะได้ หล่อพระสักองค์คนเดียวนะเหมาคนเดียวนะกว่าจะเก็บสตางค์ได้800,000เธอว่าเก็บได้100,000เดียวเธอก็ถอนแล้ว เอาไปใช้อย่างอื่นก่อนแต่ว่า อย่างหมดใจว่างั้นนะ เนี่ยเราทำกันเนี่ย5 บาท 10 บาท ไม่ได้ คนเป็นเยอะเป็นแยะนะนี่เขาให้ คนเป็นแสนไหนแสนก็ให้กันมาเนี่ยที่ทำบุญกันวันนี้ ก็ตั้งใจที่จะให้กับ เพื่อนๆสาธรรมิกที่ปฏิบัติด้วยกัน ที่จากเราไปก่อนหน้านั้นนะ เขาได้รับผลของ การที่เราหล่อพระให้กับเขาเป็นอานิสงส์อย่างนี้นึกถึงความดีกันว่างั้นเถอะเงินไม่มีความหมาย แต่ความดีของคนเนี่ยที่เขาดีต่อพระศาสนาเนี่ยมันเป็นตัวอย่าง ทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจที่ปฏิบัติ ค่าของเงินสู้ค่าที่เขาได้ ทำความดีให้เราเห็นในพระศาสนาไม่ได้หรอก มันเทียบกันไม่ได้ แล้วคนแล้วเนี่ยประกาศความดีในพระศาสนาให้เราได้เห็นว่าเขาตายเนี่ยเขาไปดีได้ ทั้งๆเขาไม่ได้ตายอย่างคนปกติ เรียกไม่ได้ตั้งใจตายว่างั้นเถอะ แต่กับมีบุญที่ทำกันเนี่ยไปดีได้ ดีได้ถึงขั้นพระต้องมารับเขาท่านแม่ต้องมารับเขาไปดีไหมล่ะ เราก็ต้องจัดว่าดีไปดีได้ เราทำกันตอนนี้ก็ต้องบอกว่าบุญก็จะมากกว่าเขาแน่ ใจ บุญจะมากกว่าเขาแน่แต่กำลังใจจะสู้เขาได้หรือไม่ มันไม่แน่ อย่าลืมนะ คนเหล่านี้เขามีกำลังใจเขาไม่ค่อยสนใจเรื่อง ห่วงใยกับคนกับสัตว์กับสิ่งของเป็นอารมณ์นะ อาจจะห่วงก็ห่วงเรื่องพระศาสนาอย่างเดียวนะ ไม่ค่อยห่วงเรื่องสังขารร่างกายไม่ได้ห่วงการมีชีวิตอยู่จะต้องรวยยังไงจะต้องมีอะไรมากแค่ไหนไม่ห่วงเลยนะ อย่างโยมศรีแล้วก็เห็นแกไม่ห่วงลูกแกจะเป็นยังไงแกก็ไม่ห่วงชีวิตแกจะเจออะไรก็ไม่ห่วงแต่เวลางานพระศาสนาเนี่ยแกทิ้งชีวิตนะ แกทำจริงทำจังเนี่ยใครทำดีแกก็ชมดีด้วยใครทำไม่ดีแกก็ด่าเอาอ่ะ อ้าวคนจริงในพระศาสนา ใช่ไหมล่ะทำอะไรขวางหูขวางตาไม่ถูกต้อง แกก็ติดติ่งเอาแกเอาจริงในศาสนาก็แบบนั้นแหละ ก็อย่างพระถ้าพระทำอะไรผิดพระองค์ไม่ตำหนิติเตียนเนี่ยอย่างเช่นพระชักชวนพระอีกรูปไปว่าท่าน พระองค์นี้นะเนี่ยเก่ามากนะผมไปเช่ามาท่านจะเช่าต่อจากผมไหมล่ะ อย่างเงี้ย ถ้าเขาสนทนาอย่างนี้กับท่านเนี่ยแล้วท่านนิ่งเฉยผมไม่เอาแล้วครับ ผมไม่มีเป็นยังไงแล้วเนื้ออะไรแล้วรถวัดไหนแล้วพระท่านดีมันรุ่นไหนแล้วอย่างเงี้ย ลงนรกด้วยกัน ก็ถือว่าอีกองค์ก็ไม่เป็นพระในพระศาสนาท่านก็ไม่เป็นพระในพระศาสนาด้วยกันไปด้วยกันลงอเวจีด้วยกัน แต่ถ้าเขาพูดอย่างนี้กับเราปุ๊บเราก็สวนเลยท่าน ท่านไม่ควรจะบวช ทำตัวแบบนี้มันสัตว์นรก กล้าว่าไหมล่ะ ฮะ แล้วไม่กล้าว่าแต่ว่าท่านไม่ได้เคารพจริงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์นั้นคนที่เขากล้าพูดความจริง กล้าที่จะบอกคนอื่นในสิ่งที่เขาผิดในสิ่งที่เขาไม่ควรจะ ทำลายความดีของตัวเอง เราเนี่ยปฏิบัติยิ่งเข้มข้นในตัวเองมากเท่าไหร่เราก็รู้ว่าผลของการปฏิบัติมันช่วยเราพ้นทุกข์ได้ถูกไหมล่ะ แล้วคนเหล่านี้กำลังเดินตกนรกแล้วก็ทำตัวไม่เหมาะสมเนี่ยแล้วเขาจะมาชักชวนเราถ้าเขาชักชวนเรานะ ต้องย้ำว่าแต่เขาทำแล้วก็ทำให้ตาเราเห็นเนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่ง อันนั้นไม่ต้องไปสนใจจริยาเธอ เธอจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ถ้ามายุ่งกับเราเมื่อไหร่ มาชักชวนเราไปอย่างนั้นชักชวนให้เราทำความชั่วแบบเขาแบบนี้เธออัดเลย อัดเลยนะใจ ใจไม่กล้า ใจโกโดนเตะ งั้น นี่คนเขามีความมั่นคงในพระศาสนาเรื่องความดีเขาไม่สนใจคนชั่วที่กำลังจะยุยงส่งเสริมให้เขาชั่วตามหรอกนะ แล้วมาอยู่นิ่งๆเฉยๆด้วยด่าเลยด้วย ถ้าไม่ด่าก็สอน สอนซะด้วย ว่าอย่างนั้น เนี่ยคนจริงในพระศาสนาเป็นแบบนี้ นั้นโยมศรีจะเป็นอย่างนี้ ใครจะมาผิดในพระศาสนาแกเอาเลยนะ แกไม่ยั้งใจกันหรอกนะ ว่าเพราะรู้ว่าการทำความดีมันมีผลดีทำความชั่วมันได้ผลชั่ว แกก็มาอยากให้คนที่มา ชั่วทำความชั่วมายุยงส่งเสริมแกเนี่ยแกไม่เอาอะ แต่ข้อห้ามทุกคนจำไว้อย่างหนึ่งนะจ๊ะ คนเขาชั่วแล้วเขาไม่ได้มายุ่งกับเราก็อย่าไปติเขานะ เราจะพูดติพูดเตือนก็เฉพาะคนที่มายุ่งกับชีวิตเราเท่านั้นนะ เขามายุลงเราทำความชั่วอย่างนั้นมาแนะนำให้เราทำความชั่วไม่ดีแบบนี้ถ้าเรารู้ไม่ดี พูดไปเลยไม่ต้องยั้งตัว ไม่ต้องยั้งกันนะ ไม่ต้องไปกลัวจะอดจะตายใครจะด่าจะว่าไม่ต้องสนใจมันละ นี่แสดงว่าเรามั่นคงดีไหมล่ะ ดี คนที่เขา มีความดีเขาไม่กลัวคนชั่วนะ แต่ถ้าคนชั่วเขาทำอะไรนอกตัวเราช่างเขาไปเลย
ทำบุญทุกอย่างครับ
วัฒนาลูก
เนื่องในวันครบรอบวันตายของคุณพ่อคุณแม่และพี่สาวครับ ก็ร่วมทำบุญ
ยินดีสาธุนะโมทนาบุญนะ
รับพลังบุญจากพลังบุญด้วย
จำไหมนะ เห็นคนเลวอย่าไปติเขาเพราะไม่มีประโยชน์ แต่เขามาเลวกับเราติเลยมีประโยชน์ แต่เขาชักชวนเราเลวนะ ติว่ามันเลย ไม่ต้องยั้งตัวอย่างนี้มีประโยชน์ ไม่ต้องไปกลัวมันนะ มันมีตีนเราก็มีตีน กลัวมันทำไมวิ่งได้ไง <laughs> พอยกตีนเตะแล้วก็ยกตีนวิ่งไง แล้วก็วิ่งได้เป็นไรไป ในคนก็ทำความดีก็จะประกาศตัวเขาได้ ด้วยสิ่งนี้ ในการไม่ยอมสยบเป็นทาสของคนชั่วว่างั้นเถอะ ให้ฆ่ากูไม่ฆ่าให้ลักทรัพย์กูไม่ลักทรัพย์ให้พูดโกหกกูไม่โกหกด้วยให้ผิดลูกผิดเมียใครกูไม่ทำด้วยกินเหล้ากูไม่กินด้วย อย่างนั้นนะแต่เห็นเขากินนี่ไม่ด่าไม่ใช่ไปดั้งด่าเขานะ ไอ้นั่นฆ่าสัตว์ไปด่าเขาให้ลักทรัพย์ไปด่าเขาให้กินเหล้าเมายาด่าเขาไอ้เงี้ยเราเลว เลวก็เรียกเสือก